ใช่ไหมครับ นี่มาจากโรงเรียนอะไรบ้างเนี่ย แก่นนคร โดดเรียนมาหรือเปล่าไม่ได้โดดใช่ไหม ขอนแก่นวิทย์มีหรือเปล่า นิดนึงนะฮะมีกาฬสินธุ์ด้วย มหาลัยขอนแก่นก็มี โอ้โหไม่สอบแล้วครับ สอบเสร็จแล้วโอเคโอเคดีดีดีนะฮะมีแบบ เลี้ยงลูกอยู่แล้วแอบลูกมาดูไหมฮะมีไหมฮะ ไม่มีใช่ไหมฮะ น่ารักเหมือนเดิมนะครับ โอ้โหตื่นเต้นมาก นะฮะ อะไรนะครับตื่นเต้นมากเมื่อกี้เต้นมาได้นิดหน่อยอยากจะเต้นเต็มๆแล้วแต่ไม่รู้ว่าคนขอนแก่นพี่น้องคนขอนแก่นนี่จะมาเต้นน้ำบ่ นะหรือว่าอยู่ข้างหน้าหน้าห้างอย่างเดียวเลย <laughs> พร้อมหรือยังพร้อมจะเต้นหรือยัง เหมือนยังไม่ตื่นอ่ะคนดูยังไม่ตื่นเลย สอบเสร็จเครียดเหรอครับ เครียดไหมฮะ เครียดมากไหม ลุกขึ้นมาเต้นไหม นะ เครียดมากลุกขึ้นมาเต้นกันหน่อยกับเพลงนี้นะครับเพราะเธอคนเดียวนะฮะ